เนาะนักดนตรีนักดนตรีนี่เนาะ
ผมก็กำลังว่าสิขึ้นไล่ชาติใดแต่เดี๋ยวเอาแม่เอากันเริ่มไปแม่
สวัสดีอาจารย์นักดนตรีอาจารย์โอมาจากไหน
สวัสดีครับแม่สวัสดี กำลังจะไปงานแม่เตรียมตัวไปงานครับ
มื้อใดล่ะนี่มื้อนี้ติ
เมื่อนี้รถแห่ออกเดินทางแล้วเราตอนนี้รอรถตู้เข้ามาครับแม่
อ๋อไปบ้านใดล่ะ
ไปบ้านคอนสวรรค์ตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิแม่ชัยภูมิ
โอ้ไกลอยู่ดิไกลเติบอยู่ดิ
ลอยนิดๆลอยนิด
งานกี่คนเนี่ยกี่งานน่ะ
งานเป็นงานเลี้ยงมั้งได้ยินว่างานโต๊ะจีนงานเลี้ยงอหย่างสักอย่างนี่แหละ
จักงานน่ะ
ของงานเลี้ยงอหย่างผู้บริ
จักมื้ออะ
ฮะ
มื้อเดียวบ่
เมื่อเดียวครับของสทบ่อยว่ากัน
ช่วงนี้งานหลายบ่หรือห่างแน่แล้วมันปิดวงแล้วเนาะ
ห่างๆแม่ห่างๆนะครับห่างๆแล้วเหลือเก็บตกเมื่อวานน่ะเมื่อวานเมื่อก่อน3
อ๋อ
มื้อ เมื่อวานก็เป็นงานครูไก่ผาป้าบ้านครูไก่ครับ อยู่อำเภอโคกชัยบ้านหิน
เป็นจั่งใดนักร้องนักเกอเฮาหลายบ่นักร้องนักเกอน่ะ
นักร้องกับอานิสาวรชัยคือเก่าอะไร ครับ
สายเด้งสายเดาคือเก่าเลย
ต้นพระ ก่อแม่
<laughs> สายเด้งสายเดาว่าติ
ครับ
โอ้ยเนาะโพดโพบักโม่บักแตงอีหลี เอาเบิ่งกันไป
บัดจาดฟาดเบิ่งนะแม่เนาะ
จวดจาดฟาดบึ้มฝ่ายรถแห่พี่น้องค่ะอาจารย์โอว่าแต่เห็นหน้า
โดนออกมาเจอเนี่ยบ่ค่อยได้ไป
ฝ่ายรถแห่ หน่วยหนึ่งหน่วยสอง
แม่นครับ
แล้วคันนั้นล่ะอันนี้หน่วยไหนหน่วยหนึ่งหรือหน่วยสอง
ของหน่วยหนึ่งครับหน่วยสองไปแล้วหน่วยสองเรียนยุกันทละแม่
หน่วยสองไปแล้ว
หน่วยสองเรียนยุกันทระวิชัย
อีกรอบหนึ่งพนะเหลืออีกรอบหนึ่งคุปอ คนละรอบ ประมาณ 40-50 ถ้วยนี่แหละ ใครอยากก็มากินเลยค่ะแต่ว่าถ้าอิ่มแล้วไม่ต้องมากินเพราะว่ามันจะหากมันจะอ้วก ไปเต้น <laughs> ถ้าไม่ใส่แก้วก็20ค่ะลูก ถ้าใส่แก้วก็25นะจ๊ะ ถ้ามีเงินสดก็จ่ายเงินสดไปเลยจ้าถ้าไม่มีเงินสดก็โอนนะคะบัญชีมีเรียบร้อยค่ะ บัญชีเอาบัญชีให้เขาน้องพลอยโอ้อีหล่าบ่มีแวกก็มาขายน้ำซอยยานี่ล่ะก็ดีได้ล่ะเนาะใครก็มันนอนตาตูบตาโปอยู่ <laughs> วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอาจารย์โอกินหรือบ่
ยังครับแม่ พอดีห่างท้องไปกินในบ้านเดียวกัน
มาเรียกเขามาเรียกเขามากิน เว้ยมันก็อยากตัวเนาะก็กินก่อนก็จังไปก็ได้เด้ล่ะ
ใช่แล้วเดินทางอีกชั่วโมงกว่าเนี่ย
กินก่อนจะค่อยไปก็ได้ไม่เป็นไร เขาเลี้ยงฟรีอยู่แล้ว วันนี้ก็มีเจ้าภาพมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำด้วยเหมาน้ำด้วย
ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพครับอันนี้น้ำพี่กันที่แม่
ขอบ อันนี้ขายอันฟรีแจกไปเบิดแล้วค่ะ
วันที่แอบแปลอยู่
อัน แอมแปะอันนี้ขายอันแจกไปเบิดเราเมื่อกี้นี่เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมีมาใหม่อีกพะนะ เออ กับเพิ่นก็ซอยก็ดีเดะล่ะแฟนคลับ FC เพิ่นก็มีน้ำใจ
ครับดีดีดี
ผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยง
โอ้ยรถมาแล้วกำลังว่าสิไลฟ์สดจังหน่อยอยู่รถตู้มาแล้วนี่ บ่ทันซ้ำ
<laughs> โอ้ยเนาะเอาโอกาสหน้า
ครับ
มีเวลาก็มาเยี่ยมมาเยือนกันไป
ไปงาน นี่แหละข้างล่าง
ธุรกิจไผมันอยู่วงไผวงมันไปซอยกันไปนั่นแหละ แต่ว่าก็เครือข่ายเดียวกัน
ถ่ายรูปแล้วนี่ละผมมีงานมื้อนี้แล้วเพื่อนผมก็ยาวกันละ
ครับ
เดี๋ยวต่อให้บ้าวตุ้ย
เครือข่ายเดียวกันเหมือนกัน
ครับ
เออ อยู่กันไป ผู้ใดอยู่ก็อยู่ ผู้ใดไปก็ไป เก่าไปใหม่มา ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรในตรงนั้น ใช่ไหม
ครับผม
มันเป็นธรรมดาของ
วัฏจักรชีวิตน่ะ
วัฏจักรของชีวิตศิลปิน
วัฏจักรของวงการ
วงการศิลปินเหมือนกันหมดนั่นแหละ ไม่ว่าวง
โลกบันเทิงโลกมายาอย่าไป
เราหรือว่าวงที่อื่น
เขาเอ่นว่าแม่นครับอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย
วงการมายา ใช่ใช่ใช่
อย่าไปยึดติดอะไรมากมาย
บ่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย
ภาษาอีสานเฮาว่าอย่าบักใดบักนั่น
เออ เอาที่ว่าตามนั่น เออ เพราะว่าศิลปิน หนีจากนี่แล้วก็ไปอยู่หม้องอื่นก็ไปเต้นคือเก่าหั่นล่ะ ผู้เป็นหมอลำก็ หนีจากนี่ก็ไปลำหม้องอื่นคือเก่า
ก็ ว่านอกจากสิเศร้าไปเลย
เออนอกจากเซาไปเลย
อันนั้นแม่นอยู่ แต่ว่า
เซาก็เลยไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
คือจังนักร้อง จะ เศร้าร้องจากนี้ก็ไปร้องอื่นก็ร้องคือเก่าไปเฮ็ดงานคือเก่า
บ่อย เออแม่น แม่น คันว่าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เอ้อ
แก้ว สรุปแม่ เตรียมตัวเดินทางได้ยัง
เธอก็จะไปเหรอ
ครับ
ไปด้วยกัน
ขึ้นเวค่ะรู้สึกว่า
ฮ่องกงอ่ะ
นะครับ
จะแตกกันหมดแล้วนะคะขึ้นเว
ฮ่องกงอ่ะ
โอ้ยฮ่องกงไม่ได้ไป
ไปฮ่องกงไม่ไปเหรอ
บอกว่าไม่ได้ไปงานมาแรงไปงานมา
แต่
อ๋อ
แรงเลยครับ
คุณพ่อสอ
หน่วยหนึ่งครับ
ค่ะเชิญค่ะขึ้นเวทีค่ะพี่ค่ะ
นครสวรรค์ชัยภูมิครับ เนี่ยมันผมขออนุญาตไปเต่าทีมงานเต่าไปเลย
ใช่ไหม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เอาเดินทางตลอดปลอดภัยนะลูก
นิดนึง
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์โอ
ผลมา
ไปกับทีมงานก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยทุกชีวิตทุกดวงใจให้ราบรื่นทุกสิ่งอย่าง
โอเค งองูเข้าขวาค่ะเตรียมตัว
ร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันค่ะ
โอ้ยสาธุถือว่าแล้ววันที่หนึ่งจะคนกันแล้วเด้อั
คร บ
สาธุ
ไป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 ลูกไป
ครับ
อยู่รอดปลอดภัยก็โอแล้ว ให้อยู่รอดปลอดภัย
อ่ะจริงๆครูเต้ยแล้วก็จะต้องต่อเลย
โอ้ย มันก็ฉี่ตะหลุดเนาะอ้วนทอโอ่งนี่ บ่ย่างออกกำลังกายจักเที่ยมันก็อ้วนทอโอ่งนี่เนาะ เอาก็ย่างให้มันออกกำลังกายแหน่ให้มันจ่อยแหน่เถาะ
อ่ะขึ้นเวทีค่ะ ขึ้นเวทีค่ะลูก ออกมา อีโรกาไปใส่มาแหม่
ขี่ตะหลุดมันบ่ได้ออกเหงื่อออก มันก็บ่ได้ออกกำลังกาย มันก็บ่จ่อยเด้ <laughs>
กินข้าวไปแล้วค่ะแม่หนู
กินออกมาบางหันกินซุปบักเขือ
ว่าพี่ใส่บ่ได้ดอกมิตรใส่น้อย อยู่ใส่
<laughs> ใส่ใหญ่บ่มีต้องสั่งพิเศษเที่ยวหน้า
แม่รอบหน้าของเปาด้า
เออเที่ยวหน้าเที่ยวหน้าต้องอ่ะ 2X บ่
2X แล้วเปาน่ะ
X X X
ขึ้นไป
สองกับพ่อ บ่หอดสาม
<laughs> แม่
ออกมา
ใหญ่หนุ่ยต้อง3เนี่ยแม่ใหญ่หนุ่ยแม่ใหญ่หนุ่ยสั่งแล้วว่า
แม่ยหนุ่ยสามอยู่ เดี๋ยวสอง
X X X
ร่างกายเพิ่นย่านบ่ได้เสียเอวปานใดก็คุมยัด
L
ไอ้ชาติจนงัดแขน
ม่วน
จะออกมาอย่างเจ้าเป็นอย่างคือบ่ให้ผู้อื่น
อุ้ย
ไม่มี
ก็เลยว่าจังซี่
เออ เนาะ
ตัวน้อยๆแหม
ก็อยากได้บัดนี้ก็อยากได้อยากได้
บ่เบิ่งเสียกับคนแน่บัดนี้
<laughs>
ไม่สนใจเลย
เอาเที่ยวหน้าเอารอบหน้า รอบหน้าสวยๆ
ถึงมากค่ะหนู
หนูไดเนาะหนูมีหู้บ่เนาะหนูนั่น เออ
ถ้าอยากมีผัวก็ไปอยู่วงโน้น
อ้าวคือวางซั่น
ไปลองซ้อมกับเขา25
ปอ อย่าว่าให้ลูกปอ
ว่าไม่อยากมันมาจากโมง จะไปออยไม่อยาก
<laughs> อุ้ย เว้าดีๆนำลูกก็ได้ดอกปออย่าว่าให้แต่ลูก <laughs> โอ้ยนี่ล่ะวิ่นอีกแล้วอีปอวิ่นอีกแล้วกระเทยกระเทย
อีจะเกิดแล้ว
กระเทยกระเทยกระเทย
ไปคุณเต้ยไปค่ะ
พุ่นสตอดีดีสตอดีดีอีปอ เออไอ้มันเต้นอยู่นี่แหละมันกินอยู่ยังมือนี่
กูก็ปล่อยไปเรื่อย
<laughs> เขาเจ้าว่าให้ข่อย
ขึ้นค่ะยืน
เขาเจ้าว่าให้ข่อยแม่ใหญ่ภาพเจ้าคือบ่อยู่เจ้าคือบ่นอนอยู่ห้องแอร์พุ่นเจ้ามาหั่นลำบากมันร้อนมันแฮงว่าเจ้ามาลำบากอีหยังกะดอกกะเดียบัดเอาข่อยก็อยากมาซั่นดอก
เอาโค้ชนะ
เราไปเฮ็ดงานสุขภาพดีแล้วดีเด้
เออ บัดนี้คันอยู่บ้านก็มีแต่เจ้าของก็นอนแต่ห้องแอร์บัดนี้เปลียงแอร์เด้บัดนี้
มีหมู่เว้าพร้อม
บ่มีหมู่เว้า นอนแต่แอร์ก็เปลียงแอร์บัดนี้เปลียงค่าไฟ
เตรียมนะ
ก็แจกเนี่ยแจกหมดแล้วเจ้าสิพันอยู่บ่น้ำแจก